หากเอ่ยชื่อศิลาวารีน้อยคนนักที่รู้จักชื่อนี้ ศิลาวารีเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่บนโขดหินในลำธารที่มีน้ำไหลผ่าน เป็นพันไม้ที่หาพบได้ยาก ศิลาวารีหรือดอกไม้หิน พันไม้สุดแปลกและหายาก จะออกดอกหลากสีสันในสายน้ำ ลักษณะดอกศิลาวารีเป็นดอกตูมเล็กๆ ขนาดประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร มีสีส้มอมเหลืองแดง ขึ้นอยู่บนโขดหิน ซึ่งหากอยู่ใต้น้ำ ดอกศิลาวารีเหล่านี้จะมองเห็นเป็นสีสันสวยงาม มีทั้งสีเขียว เหลืองแดงสลับกันไป และถ้าน้ำลดดอกศิลาวารีก็จะยื่นกิ่งดอกออกไปเหนือก้อนหิน มีอายุประมาณ 1-2 สัปดาห์ จากนั้นแล้วจะเหี่ยวแห้งเป็นซากติดอยู่กับโขดหิน ดอกศิลาวารีนี้ถือว่าเป็นดอกไม้ที่หายาก 1 ปีมีให้ดูเพียงแค่ 3 เดือน แต่ละปีดอกศิลาวารีจะออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายน จนถึงเดือนมกราคม จะพบในแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีสารพิษ ซึ่งศิลาวารีจะเป็นตัวดัชนีชี้วัด ได้ว่าแหล่งน้ำบริเวณนั้นมีระบบนิเวศที่จัดอยู่ในขั้นสมบูรณ์ โดยพบมากที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิษณุโลก และพบอีกแห่งหนึ่งคือที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แต่ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จะมีมากกว่า
เริ่มออกแล้วครับ
อืม
ถ้าเป็นไปอีกสักกลางเดือนแล้วจะเต็มเลย เต็มไปหมดเลยครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มจะโผล่น้ำกำลังจะแห้ง กำลังจะหนาวแล้วมันจะโผล่ขึ้นมา มันจะออกดอก
ที่จะสำรวจนี่มีประมาณกี่สายพันธุ์
ประมาณ5 สายพันธุ์ที่
อืม ถ้าเกิดเขาจะมาท่องเที่ยวดูศิลาวรีดอกศิลาวรีเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ก็ต้องติดต่อทางอุทยานเพื่อนทางผมต้องติดต่ออุทยาน
เออ
เพื่อให้เกิดความกระจ่าง พี่ประเสริฐดีแก้วเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการ จึงเล่าที่มาของการค้นพบให้ทีมงานฟังอย่างนี้ครับ
ศิลาวารีหรือดอกไม้หินที่เราพบในทุ่งแสลงหลวงนี้ ถือว่าเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะ พบได้ยากนะ มี ที่ข้อมูลอยู่ตอนนี้คือพบถ้าระดับประเทศนี่ก็คือประเทศไทยกับประเทศลาว
ค่ะ
ประเทศไทยนี่พบอยู่แค่3แห่ง
แค่3แห่งเท่านั้นที่ไหนบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็คือที่ทุ่งแสลงหลวงนี้
ก็คือที่ที่เรามาที่นี่
นะครับ ครับคลองชมพูนี้
ค่ะ
แล้วก็ที่เขาใหญ่
อืมค่ะ
แก่งกระจานศิลาวารีหรือดอกไม้หินเนี่ย จะเป็นพืชประจำถิ่น
ค่ะ
ที่อยู่บนโขดหินที่โผล่พ้นน้ำนี่คือดอกที่เขายุบไปแล้ว
เขียวๆเนี่ยเหรอคะ
ครับเหลือแต่ร่องรอยที่เขายุบตัวไปแล้วนะครับ
คือที่เห็นเนี่ยมันเหมือนกับเป็น คล้ายๆเหมือนเฟิร์น
ฮะ
อย่างนั้นเลยนะคะ
ครับก็คือนี่ฮะศิลาวารี
ค่ะ
ตอนที่ผ่านสื่อไปแรกๆช่วงตุลาพฤศจิกาเขาจะสมบูรณ์ดอกเขาจะสมบูรณ์นะฮะแต่ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ อะฮะ
ธันวานี้เขายุบตัวแล้ว
เรียกว่าโชคยังเข้าข้างอยู่บ้างนะครับ แม้จะเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์ก็ตาม ซึ่งพี่ประเสริฐเสริมข้อมูลให้ทีมงานอีกด้วยนะครับว่า ดอกไม้หินหรือศิลาวารี เป็นพืชล้มลุก จัดอยู่ในวงที่ชื่อว่า Podostemataceae ครับ ซึ่งจะมีลักษณะเด่นคือรากเป็นแผ่นแข็งเปราะ มีใบเป็นเกล็ดเล็กๆ ซึ่งมักจะขึ้นบนหินทราย เห็นต้นขนาดเล็กแบบนี้ ศิลาวารีถือว่าเป็นพืชที่หายากใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแล้วนะครับ
จากการศึกษาค้นคว้าของผู้เชี่ยวชาญพบมากที่สุดก็คือสายพันธุ์ พอดอสเทอร์มาซี ทางอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจะได้มีการจัดงบประมาณเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจัดทำป้ายบอกทางป้ายขั้นตอนการดูดอกศิลาวารีซึ่งนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือน ไม่ควรเหยียบย่ำหรือนำไปปลูกที่อื่น ควรเก็บเป็นภาพถ่ายไว้เท่านั้นโดยจุดที่สามารถชมดอกศิลาวารีได้จะอยู่ห่างจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเพียง3 กิโลเมตรเท่านั้น นักท่องเที่ยวสามารถเดินเท้าหรือขี่จักรยานไปเยี่ยมชมได้ หลังจากที่ประชาชนได้ทราบข่าวว่าที่นี่มีดอกศิลาวารีออกดอกสวยงามก็มีประชาชนจากทั่วสารทิศ เดินมาเที่ยวชมดอกศิลาวารีกันเป็นจำนวนมากซึ่งบางครั้งก็จะมีการฝ่าฝืนข้อกำหนดในการชมดอกศิลาวารีโดยการเก็บนำกลับไปด้วยและมีการเหยียบย่ำไปบนโขดหินที่มีดอกศิลาวารีทำให้ดอกศิลาวารีได้รับความเสียหาย จึงขอฝากนักท่องเที่ยวที่เข้าชมให้ช่วยกันดูแลและรักษาอย่าทำลายเพราะหากมีการรบกวนดอกศิลาวารีจนมากเกินไป ไม่แน่ว่าในปีต่อไปจะไม่มีดอกศิลาวารีให้รับชมกัน เพราะอาจจะทำให้สภาพนิเวศเปลี่ยนแปลงส่งผลให้ศิลาวารีไม่ออกดอก และหากมาชมก็ควรทำตามกฎ ที่เจ้าหน้าที่อุทยาน แนะนำ ไม่นำขยะมาทิ้งบริเวณนี้เพราะที่นี่มีระบบนิเวศที่สะอาดมากหากนักท่องเที่ยวเข้ามาทำลายโดยทำให้บริเวณนี้สกปรกระบบนิเวศอาจจะเปลี่ยนเราก็อาจจะไม่ได้ชมดอกศิลาวารีอีกเลย ธรรมชาตินั้นมีเพียงพอสำหรับทุกคน หากทุกคนไม่ทำลายธรรมชาติ